สวัสดีครับ ผมชื่อนายอภิสิทธิ์โตมีนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำโรงเรียนของผมนะครับ คือโรงเรียนวัดเมมสุวรรณารามนะครับ โรงเรียนวัดเมมสุวรรณาราม ตั้งอยู่ที่หมู่ สิบสอง ตำบลท่าช้าง อำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลก โรงเรียนของผมมีตั้งแต่อนุบาล สอง ไปจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ต่อไปผมจะขอมาแนะนำบุคลากรของโรงเรียนวัดเมมสุวรรณารามนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ผมขอเรียงจากชั้นที่น้อยไปสู่ชั้นที่มากนะครับ หนึ่ง ผมขอก่อนอื่นเลยครับ ผมขอเริ่มจากผอนะครับ นายสราวุธสุพัฒน์ ครูอนุบาล พนิดาจันทคุณ ครูปหนึ่ง อรพันธ์แสงสิงห์ ครูปสอง นายอภิสิทธิ์โตมี ครูปสาม ครูเนตรนภาหมวกชา ครูปสี่ พระอาจารย์อนิวัฒน์นะครับ ครูปห้า ปาริชัดโตมี ครูปหก อภิชยาด่านอุดม ครูธุรการอุสาภูวิชัย พานโลง นายออด สนั่น พึ่งศิลป์ ต่อไปผมจะขอไปแนะนำอาคารของโรงเรียนนะครับ ว่ามีอาคารอะไรบ้าง ตึกหนึ่งจะมีห้องผอ ห้องธุรการ ห้องปหก ปสาม และปสี่ ตึกสองจะมีห้องปสอง ปห้า ปหนึ่ง และห้องอนุบาล ส่วนนี้จะเป็นโรงอาหารของโรงเรียนนะครับ ที่จะเป็นที่ให้เด็กมานั่งกินหรือจัดกิจกรรมที่ต้องใช้พื้นที่เยอะๆส่วนตึกนี้จะเป็นตึกห้องน้ำนะครับ จะมีทั้งหมดสองตึกนะครับ จะเป็นตึกนี้และตึกนี้ครับ ครับสำหรับวันนี้ผมขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ที่ได้ฟังที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้ ผมอยากจะแนะนำโรงเรียนให้ทุกคนได้รู้จักนะครับ ขอบคุณครับ